ทีมงานโทรมาหาแต่เช้าเลยค่ะ เพิ่งจะตื่นได้สักพักเดียว ก็ต้องคีย์สมัครสมาชิกใหม่แล้ว มีคนต้องการซื้อกินซื้อใช้ในราคาสมาชิก ราคาโรงงาน แถมได้มาเรียนรู้ข้อมูลดีๆ ความรู้สุขภาพในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ เช้านี้ก็ต้องจดบันทึกค่ะข้อมูลสมาชิกใหม่ และเตรียมเอกสารเพื่อคีย์รหัสขอสมาชิก เพื่อได้รับสิทธิ์ราคาพิเศษนะคะ ในราคาโรงงานเลย พร้อมจิบกาแฟเบลโซและเอพัสโกโก้เป็นมอคค่าที่แสนอร่อยมากๆในตอนเช้านี้ เพื่อบำรุงสายตากระดูกและสมอง จดข้อมูลให้ทีมงานค่ะ
อุ้ย โอ้ เผลอแป๊บเดียว ฟูฟ่องขนาดนี้เชียว ไข่เป็ดของฉัน มาทานข้าวมื้อเช้ากันได้เลย ว้าว <laughs> ตกกระจายไข่3ฟอง